เพื่อนๆครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ปูเป็นซีฟู้ดนะครับผมแต่ว่าเหมือนเรากำลังจะขึ้นรถไฟยังไงไม่รู้ครับมาจุดรับคิวตรงนี้นะครับ
ตอนนี้โต๊ะใหญ่ๆยังไม่มีเออโต๊ะเล็กๆยังไม่มีมานะฮะเราสักครู่นะครับ
นี่ครับ ลูกสาว <laughs> ยิ้มหน่อยลูก เราตัดสินใจแล้วเราจอดรถแล้วเราก็ต้องมา
ลูคัสใช่ไหมครับ
เราก็ สู้ๆลูกนี่คือประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของหนูเลยนะครับผม
ลูคัสสอง
เมื่อกี้เขาบอกว่าตัวเล็กๆยังไม่มี
อ่าอ่ามีครับยังไม่ถึงนะครับยัง
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่คนออกคนเข้า
ยังหาอยู่
มันจะมีบางช่วงรอฟังชื่อคุณพ่อนะลูกนะ
ใช่ สี่สิบเก้าเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมประกาศชื่อแล้วก็นำเบอร์ตัวนี้นะครับ
นี่คือ
แต่ผมขอโต๊ะใหญ่ไปแล้ว
นี่คือคนที่รอกับเรานะลูกนะเห็นไหมไม่ใช่น้อยๆนะลูก เนี่ยใช่หมดเลยครับเนี่ย ใช่หมดเลยคนที่รอกับเรา
ตอนพ่อไปเขียนคุณพ่อเขียนชื่อมีอะไรอักษรข้างหน้าพ่อไหม
ไม่
อ๋อไม่มี อ๋อพ่อเขียนแต่บอกว่ามีคูณสาม
เขียนตามเขา ใช่
อ่า twenty
เป็นไงลูก สนุกเลยฮะ ไปลูก ลองเคดูนะครับ ไปแล้วครับผม คืนน้ำลายรอกันแล้วกัน สู้ๆครับรอก่อนลูก เข้าคิวครับ
ลูกค้าที่ลงชื่ออย่าไปไกลนะครับถ้าข้ามไปลูกค้าจะจะจะรอนานนะครับ ใบห้าเพิ่งสองคิวครับ
เขียนไปมันมีเด็กด้วยไงเด็กสองไง
ลงใบใหม่นะครับยังไม่มีโต๊ะนะครับลงใบนี้เลย คุณนุกุลครับคุณนุกุลสามที่
ครับด้านหลังครับ ครับ thank you เย้ เย้ไปเลยไปเลยครับเดินไปเลยเกมเกม
ตอนนี้โต๊ะยังยังไม่
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ปูเป็นนะครับซีฟู้ดพัทยานะครับผมนี่คุณแม่นะครับคุณโบเก้ครับ ดูครับเพื่อนๆดูครับรุดเข้าไปโอ้ฟินอีกแล้ว <laughs> ครับ เมนู มันเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นมากนะเพื่อนๆครับเราต้องมาเข้าคิวนะฮะแล้วก็คนเยอะมากนะครับแต่ละวันนะครับผม เอาอีกแล้วเอาแล้วโอ้โหครับผมก็นี่ครับ อือหื
สามตัวสามตัวแบบ
อเป็นปู
ตัว
ปูม้าตัวใหญ่มากนะครับเพื่อนๆอ่ะ คุณพ่อจะแนะนำเมนูที่เราสั่งวันนี้นะครับ ก็คือว่างเลยแม่นี่ครับปูม้านึ่งนะเพื่อนๆครับสามตัวนะครับตัวใหญ่มากครับดูครับแล้วก็สดอันนี้คือส้มตำนะฮะส้มตำทะเลนะครับอันนี้เป็นกุ้งทะเลนะครับกุ้งทะเลกุ้งทะเลเผานะครับอันนี้ปลาหมึกทอด แล้วก็มียำทะเลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีข้าวผัดปูด้วยนะครับข้าวผัดปูเนื้อเต็มเลย นะครับ โอเค <laughs> นี่ครับผมปูเป็นติดทะเลเลยนะครับเพื่อนๆครับผมเราได้โต๊ะที่ดีมากนะครับนั่งนะครับผมนวัตกรเป็นไงบ้าง เป็นไงครับลูกร้านนี้ คุ้มค่ากับการเข้าบัตรคิวไหมเราเราเข้าคิวอยู่ประมาณสี่สิบกว่านาทีสี่สิบห้านาทีนะครับลูก แล้วก็เราก็สั่งมาแล้วใช่ไหมลูกเอาเต็มที่เลยใช่ไหมลูกไม่ได้มาบ่อยใช่ไหมลูกวันนี้วันเดียวในชีวิตไม่รู้ว่าปีหน้าปีไหนจะมาอีกได้ไหมไม่รู้ใช่ไหม
ไปพัทยาครั้งแรกในชีวิตของ
โอ้โหแล้วประทับใจไหมครับเพื่อนๆโอ้โห หันมาก่อนโอ้ย คุณว่าคุณว่าจะเอาคลิปนี้ให้คุณยายได้ชมนะครับว่าลูกสาวเป็นอย่างนี้นะครับผมดูครับ โอ้โห มีความสุขมากนี่คือสิ่งที่หนูชอบสุดก็คือปูเนื้อนะครับแล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางที่จะมาเพื่อนๆครับเห็นข้างในไหมครับร้านอาหารนะครับเยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็ใหญ่มากคิวยาวมากครับถ้าเสาร์อาทิตย์น้องๆ
ไม่มีเนื้อเลย
น้องๆพนักงานเสิร์ฟบอกว่าไม่มีที่ว่างเลยค่ะบอกเยอะมากนะครับผมของเราได้ เอ หนึ่ง สี่ นะครับผมงวดนี้นะครับอย่าลืมนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะครับผมนะครับปูเป็นซีฟู้ด พัทยาใช่ไหมลูกร้านนี้สิบคะแนนเต็มให้เท่าไหร่ลูกบอกพ่อสิ
ให้หนึ่งร้อยล้านล้านหนึ่งพันล้าน
หนึ่งร้อยล้านล้านอีกแล้ว
อันนี้มันอร่อยจริงแบบถ้าถ้าแกะ <laughs> ถ้าแกะถ้าแกะปูอ่ะมันจะไม่มีอันที่รูดรูดอันนั้นอ่ะ
<laughs> โอ้แล้วมันอร่อยมากเลย
มันสามารถ
ก็ไม่รู้ว่าลุ้นว่าจะหมดไปเท่าไหร่ลูกนะ <laughs> คุณพ่อขอรับประทานแล้วนะครับผมโอเคลูก โอเคบ๊ายบายครับสุดยอดเลยครับผม